ธิสัตว์กวนอิมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในจิตในใจของเจ้าอยู่แล้วศรัทธาเนื่องจ้าแม่แม่อุมาพระแม่กาลีวันข้างหน้าต่อไปเรียกหาพระแม่แม่แม่ลักษมีทุกสิ่งทุกอย่างเรียกหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดอยู่ในจิตในใจมันจะสัมผัสได้นั่นแหละคือสายยานนารายาวตารสายยานขององค์ดำแสนจันทราสายยานของปู่ศรีสุโธสายยานของครูบาอาจารย์วัชริโตนั่นเองเรียกหาท่านและจะเจริญรุ่งเรืองนะตั้งใจปฏิบัติไปจะประสบความสำเร็จดังใจหมายนั่นแหละคือการบอกให้รู้ว่าภพชาติเป็นใครมาจากไหนเรียกหาท่านท่านจะได้ลงให้เต็มพระองค์ทำสิ่งใดก็จะได้ไม่ติดขัดขัดสนทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จเพียงแต่ขอให้สร้างบุญบารมีให้ท่านได้ชื่นชมให้ท่านได้พอใจให้ท่านได้ดีใจในสิ่งต่างๆที่ให้ลูกหลานได้เกิดมาและบริวารหรือจะเป็นไพร่ฟ้าประชาชนที่ที่เคยเคยรู้จักรู้จีกันมาที่เคยร่วมบุญร่วมกุศลกันมาก็จะได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาในวันข้างหน้าดูแลลูกหลานที่สัมสัมผัสได้ในชาตินี้ที่มาเจอมาเจอนั่นแหละเคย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 เป็นลูกเป็นหลานเคยเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันมาถึงได้บอกว่าดีช่วยเหลือกันไปมันเป็นทานบารมีเป็นบุญกุศลเป็นเสบียงบุญของเจ้านะทำจิตใจให้สูงส่งมีแต่เมตตาต่อไปนะ
สงสัยอะไรไหม
ไม่สงสัยค่ะ